คือวิวเขาอะสวยมาก อุ้ยควันออกเขาสวยมาก ควันออกบนเขาจ้า นี่เขาล้อมรอบเลยนะคะเนี่ย เรากำลังจะไปนะคะตรงนี้ นี่ค่ะ
Sur rue du Maréchal Juin.
หมอกเกาะต้นไม้ ว้าวว้าวว้าวสวยมาก โอ้ my god คือบ้านใครอยู่ตรงนี้นะวิวงามร้อยล้านแสนล้านเลย นี่ก็จะเป็นน้ำมนต์นะคะ ก็กินกระหล่ำดองอีกแล้ว สุกุตแล้วก็ปลานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบอะไรไม่รู้อะก็จะเป็นสเต็กเนื้อแล้วกับเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่เมื่อวานเรากินแบบนี้แต่เป็นแป้งเหมือนอุด้ง วันนี้มันจะนุ่มๆเหมือนไข่เจียว คือเราชอบกินข้าวเราก็เลยสั่งข้าวนะคะ ก็จะเป็นปลาชิม ก็จะมีหอมเจียว มีปลา มีเห็ด อืม อร่อย อร่อย มันต้ม ข้าวเป็นเม็ดสวยมาก นี่เป็นเนื้อ คือหมอกเริ่มมาแล้วจ้า ตะกี้นี้หมอกมานิดเดียวเอง กินอิ่มแล้วตบท้ายด้วยเหล้าแบบนี้นะคะ จะล้างลำไส้ให้มันย่อยสบายค่ะ อิ่มแล้วก็ตบท้ายด้วยเหล้านะคะ จะได้ย่อยสบายท้องค่ะ แล้วก็กาแฟค่ะ ตามธรรมเนียมนะคะ ทุกร้านต้องทำ อืม เหมือนเหล้าขาวเลย เรากินอาหารร้านนี้นะคะ แล้วเราก็ออกมาดูหมอกนะคะ สวยมาก หนาวพอดีพอดีไม่เยอะนะคะ บรรยากาศรอบๆจ้า ยืนอยู่กลางลมหนาว มันได้ที่ดู เปิดประตูรับหน่อยได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันยืน จะเป็นกล้องส่องนะคะ